มาค่ะเลิกงานแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องเลิกงานแล้วค่ะซิเมอร์เฮิร์นแล้วบัดนี้ประมาณสิบหกนาทีจ้ะ ขี่ขี่จักรยานจ้ะ จ้ะเมื่อแล้ว เพราะว่าเขาปั่นจักรยานนะนะ แต่ว่าโรงงานเขาเยอะๆได้ล่ะ อันนี้ ยัดกล้องรุดอยู่ฝนกระตกอยู่เนาะ ไปจ้ะ เมื่อจ้าพี่น้อง เลิกงานแล้ววันศุกร์จ้า อัน <laughs> อันตอนยกมือไหว้เขากระเบิ่งแล้ว มันเอ็ดเผอนอนเลยเลยไอ้โทรทัศน์เลยโทรศัพท์หนนะเขาบ่จักหนนะ เขาก็เลยบอกเขาว่าเฮาอัน มี YouTube เออมี channel เป็นของเจ้าของ โอ้ย สั่นคอนพี่น้องเลย มันก็สั่นอันนี้อะเนาะ ปั่นจักรยานกระยะเด้อ ถ้าว่าสมมุติมันเกิดอุบัติเหตุมาเนาะเฮาก็ยังเห็น แม่นบ่ล่ะบ่เห็นหมดมันก็ต้องเห็นส่วนหนึ่ง ใครแต่จักรยานมีเก๋พี่น้องเอ้ย บ่เมื่อยไปเลย ก็เร็วกว่าย่างอยู่ เมื่อเช้านี้มาสิบหกนาทีเนาะอืแต่ว่าตอนเมื่อนี้มันลงเขามันคือสิเร็วอยู่ดอก จะบ่ลบให้ค่อยก่อนดูค่อยมีวิดีโอได้ล่ะผู้บ่าวเอ้ย ตกอยู่ก็คือสิบ่เป๊ะดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่มเมื่อฮอดเฮินก็ได้ เดี๋ยวจอดก่อน จอดข้ามไฟแดงก่อน อึ๊บ โอ้ย ดามคิดฮอดมอเตอร์ไซค์ดามเด้ดามเชเป็นลม จอดให้ค่อยไหมค่อยมีกล้องได้จอดไหม อย่านะอย่านะฉันมีกล้องหน้ารถนะ อย่านะ พวกแกจะต้องโอ้ยฝนตกแห้งแบบพี่น้องตายก่อย เฮ้ยฝนตกแล้วพี่น้อง มันเอาเกียร์ขึ้นมาอีกด้วย โอ้ย เอ็ดบาปค่อย <laughs> เฮ้ย ถ้าให้เลื่อนครับก็เป็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่บ่ บ่เยอะเอ็ดละ เพราะว่าไอ้ บ่แม่นว่าบ่กล้าดอก กล้าแต่ว่า เฮา มัน ไม่ได้เสขาอันนั้นอันนี้หั่นนะเออ เพราะว่าครับเจ้าของกับบ่ได้อัน ไปทำงานไกลปานเลิศน่ะนะ เอาแบบเอาที่ไปได้เพราะเจ้าของกระเท่าแล้วเนาะ เออ เอาที่ว่าเจ้าของ สามารถไปได้อย่าบื้อบืนหะนะ บืนไปก็ซ้ำนั้นล่ะ กลางคนแล้วเอาว่า พอได้หมดได้สื่นพอ ชีวิตมีความสุขเนาะอืม บ่ต้องว่าบื้อบืนจะได้จะห่างจะมีดอก เอาแค่นี้ละพออยู่พอกิน พอหม่นพอซื่น หมูได้กินปลาหมึกก็ได้กินปลาหมึกน้ำหมูเนาะ ก็ซ้ำนี้ละ มองนี่รถเยอะหลายจอดก่อน จอดแล้วจะข้าม ค่ะพี่น้องข้าม อึ๊บ ก็สิบ่มีเพื่อนอย่างแล้วนะ เดี๋ยวก็หอดแล้วพี่น้องเอ้ย ครึ่งทางแล้ว เปียกๆก็บ่เป็นหยังดอก ทำงานทำเมื่อยก็สบายเจอมีความสุขเขากล่าวเนาะพี่น้อง ดีกว่าอัน มันหยังกัน ท่าตะติตะกัน อิสาตาร้อนกัน อันนี้สบายใจ ไปทำงานแพ็ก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  สองคน ผู้หนึ่งเก่งในหนึ่งผู้หนึ่งเก่งในหนึ่ง อันไทยทำงานนำกะแล้วกะลงเขาได้นี่เบรกได้นี่ฮะ อ่า ลงเขานะคะลงเขานะคะ ทิ่มแข้วมองนี้แหละเนาะ โอ้โอ้เบรกกับประทันบ่นี่ <laughs> เอาตีนเบรกนำ <laughs> สิเอ็ดวัยรุ่นได้สิลง สิลงขั้นใดได้พี่น้อง อึบ จุกอ่ะ มันสิทิ่มแคบซ้ำเท่า โอ้ไอแบบกล้องคอย กล้องคอยกล้องคอยไอแบบสั้นคอน อันสั้นคอนนี่คือกล้องเด้อแต่ว่ามื้ออื่นสิมาเลาะเบิ่งเฮ็ดอยู่พี่น้องเออ ถ้าบ่ยากนะ เพราะบ่ต้องไปเอาของอยู่ไอ เทสโก้แต่เขามี market อยู่นอตัน แต่ก็บ่จะไปเดี๋ยวเลาะเบิ่งเฮ็ดกินแล้วเมื่อคืนนี้ท่าน มาจ้ะ ไป ข้ามทางแล้วก็ เมื่อ อันนี้ก็ลงเขาข้ามไฟแดงกะ สิฮอดเฮือนแล้ว ทางสั้นได้นี่นะพี่น้องเบรกได้จังสา ถ้าบ่เบรกก็ริ้วริ้วริ้วความไฟแดงรถตามตาย ลองก่อนลองก่อนโอ้ นะ ขาดไฟแดงแบบนี้พี่น้องอ่ะ จอดให้ค่อยไหมซุ้มเจ้า รถจะค่อย อ่า ปิดปิดแล้ว ข้ามได้แล้ว ลงเขาด้วยจ้าแบบนี้ สั้นสั้นค่อยสิพลืดทิ่มแค่ว ญาติเราเกิดมันอันเกาะถนนอยู่นะมันเกาะหมื่นอยู่ เออเออเออ ไป ตรงเลยหอดเฮือนเลยแบบนี้ มาขึ้นก่อน ก็ต้องปั่นเลยไหลลงเฮือนเลยอันนี้ อืมแต่ว่ากระเบกอยู่ดอกน้อยหนึ่ง ด้านคนย่างมาสวนทาง ไปตามเข้านะ เป็นโทษเป็นโพยอ่ามีคนย่างมาเลย ฮัลโหล
Hello, right?
ยะ
Swaddy cup. You right?
ยะ ยะ อ๋อ อีตาอันนี้ หมู่หมู่ผู้บ่าวในเฮือนข่อย อืม เราเราเอาไทยได้หั่นนะ เราเคยไปเมืองไทย <laughs> แต่ขี้ค้านคุยน้ำเราแต่ถ้าคุยแล้วสิว้าวลำดีลำไร ถ้าเมาคุยกันรู้เรื่องอยู่ดอกถ้าบ่เมานี่ เฮาเฮายังบ่มีสติ <laughs> เออมาผับบ่มื้อแลงนี่มาดื่ม สักแก้วซะบ่ เออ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  อืมมันเป็นมองนี้เนาะเขาเขาล็อกเบอร์คนอัน ขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์น่ะนะ ประมาณนั้นเบอร์จักรยานเนี่ยแต่จักรยานก็ลักไป มา ต่อค่ะโอ้ยเกือบข่อยก็ได้ บ่แม่น waterproof บ่ คือเป็นเปียกๆบ่ ค่ะ เมื่อค่ะ ปั่นแบบเร็วเลย บ่ต้องปั่นเลยอันนี้ฮะไหลเร็วๆๆๆๆเออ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 โหสันหนูคอน ไปจ้ะ นี่ผับเขาก็ได้วันศุกร์ฝนตกซ้ำเนาะ ขับมาไว้หลุดหลายเด้อนี่นี่ ผับกันในนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวนี้ ทางฝั่งนี้ นี่ เดี๋ยวไปทางมุมนี่แหละ ผับคอสเพลย์ นี่ นี่แหละผับ นี่แหละเออนี่แหละ นี่แหละ ขอโทษแล้วจ้าพี่น้อง อิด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  ขอโทษแล้วจ้า สักนาทีบังบังนาทีก่อน โอเคแล้วจ้ะเด้อขอโทษแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ไว้สำนี้นะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ